ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วมันขี้แตกขึ้นมาเนี่ย ลูกน้อยกระจอกงอแง พ่อแม่ก็อุ้มไป ลูกน้อยดีใจ พ่อแม่ก็อุ้มกลับ บัดเด็กน้อยนอนหลับ พ่อแม่สีกัน มาคือม่วนแท้ มาลำบ้านนี่ให้สอยเบิ่งเด้อบาดนี้ สอย สอย สาวส่ำน้อยนั่งขี่เทิงขอนจิก ขอนผ้าพลิกโดยเกียร์ขี่ล้อ
สอยพี่น้องต้องสอย เกียรติโมกาโปเพียงสา สีพี่อาย สีแสบสีนัว ข่อยบ่เอาดอกผัว ข่อยสิสีพี่อาย
แล้วอีห่าไหนล่ะ จังจังดีจังเลย อย่าสีพี่อ้ายจัง จังว่าเป็นพี่อ้ายมันเดี๋ยวว่าจะ โอ้ย สอย สอย นกแต่แต่บินขวางปลายนิ้ว หีทอสองนิ้วเราจะสีผัวคน ถ้าเป็นหีทอคน สิบ่ไล่สีคนนอกบ้านบ่
โอ้ย มาลำมื้อนี้คือม่วนได้ม่วนดี คันข่อยฮู้ว่าม่วนคักปานนี้ ข่อยบ่คิดจะไปหมอลำมาลีเตะหีขึ้นฟ้า ตกลงมาถึงข่อยไผสร้างแม่มันเบิด
สาธุแม่ เป็นอย่างบุญอย่างคุณถือข่อยผู้ขาก่อนหมู่นะ มันเลยจังได๋จะขึ้นพ่อไปมาลำมาลีเตะหีขึ้นฟ้ามาเลย เอามาเตะขึ้นไปดีตกลงมาบ่ถือข่อยผู้ขา หาแต่ตกถือข่อยมดแดงน้อยที่บ่มุนในข่อย บ่ได้มามดแดงน้อยก็หีมันเข้ากันแล้วมันจะเตะขึ้นไปตกลงมาถือหม้อก๋วยเตี๋ยว พอดีว่าข่อยเห็นก๋วยเตี๋ยว ข่อยได้ยินแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปียบัดนี้สิบ่เป็นก๋วยเตี๋ยวหีเปีย สอย สอย นกคุมมีกะสีนกคุมมี เอาหนีสูหนีกูสิสีมันสอยว่ะ มึงคือเป็นซีดีคือบอก ใหญ่เอ้ย ออกมาจังสี่ก็มีชื่อมีเสียงของเขาอยู่ดอก ข่อยชื่อว่าเงา เจ้าไม่ยังละบ่เอา หืม นี่ติ จะมาหลอกคือไก่จีเลย ผมเคยลองสุราต่างประเทศมาก็หลายยี่ห้อ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าขอเขากินดีกว่าซื้อเอง โอ้ย ขอบคุณเด้อแม่เด้อ จะน้อยเอามาอีกเด้อแม่เด้อ สาธุเด้อ คนเหมือนบ้านสายแก้วก็มีแต่เล่าเนาะ กูจะควงกูมัว เงินได้เงิน แต่ตะกี้อยู่นำเพิ่นเป็นเงินเพิ่นเนาะเงิน บัดนี้มาอยู่นำกูนี่เป็นของกูเด้ มึงอย่าฮ้อนอย่าฮ้อนนะ กูสิพาไปสีคนเงินจะถูมือ มีชื่อมีเสียงนำเพิ่นอยู่ในถ้าหัวแห้งไหนเขาบ่ได้ออกนำหมู่ว่าหั่นน่ะ ยังไปขอเขาว่าฉันไปนี่อยู่ในห้องน้ำปานกัน โอ้ ตัวบ่หมอเขาใหม่ฟงดงออกมา กูจะถึงไปนี่อยู่ในโอ่งแดง ขากโอ่งแดงกูก็มี ตำเกี๊ยวโปกโปกอยู่บ่ลังขอเขานะครับ ไทยหันนี่บ่มีคนอยู่ดอกพะนะ เอาไทยจะดีขึ้นอีกกลางมาตำเกี๊ยวนี่จบ ปื๊ด ข่อยก็มีชื่อมีเสียงนำหมู่อยู่ดอก ข่อยชื่อว่ายาว ยาวก็บ่แม่นยาวธรรมดาเด้ ยาวขลอด จะมาตั้งชื่อแปลกอีหยัง ตั้งชื่อลูกชื่อเต้าก็ได้ คันอึดชื่อปานนี้สักมันยังรอกำแพงวัด เอาชื่อหมู่เขาตายไปใหม่ๆ มาตั้งก็ได้ ตัวชื่อมันจะ พ่อก็มีคือกัน แม่ก็มีคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้โลกเสียหายตายคือกัน แต่พอตายไปบ่เคยโทรศัพท์มาหาจักเทื่อ โอ้ย บ่ได้กูกับบักขี้เกียจเนาะ บ่กูกับอีผันก็บ่ได้กูจักเทื่อ บ่ได้กูกับผู้ใดจักคน ก็กูกับเจ้าของนี่ละ ข่อยนี่ชื่อว่ายาว พ่อก็ชื่อว่าพ่อใหญ่ดาว แม่ก็ชื่อว่าแม่ใหญ่ขาว อาชีพแต่กี้แต่ก่อนก็ขายบักนาว ขายได้กำไรบ่ดีก็เลยหนีไปค้าผงขาว ขายได้บ่โดนตำรวจเขาปะถูกขาว ก็เลยหนีไปบวชอยู่ฝั่งลาว ข่อยพามาหลงมักแม่ขาว ซุมพ่อออกแม่ออกเหลือใจเอาไม้ขันเหลาเลยทั้งทำก็จนเป้า ก็เลยหนีมาอยู่แถวเขียนลำปาวเสียติดกาวแล้วเขานอนอยู่โรงเรียนขาวดาว เลยหนีมาอยู่นำเขาในที่ท้องสาเขาบักบุญตาเขาบักบุญมา ถ้าเฮียนนี่ก็มีแต่สระอา ตื่นขึ้นมาก็มีแต่ด่ากับด่า ข้อยก็เลยสิเป็นบ้ากันจังว่า ก็เลยหนีไปกระเจิดกระเซิงอยู่นำเมียพญาเป็นจาน ใกล้ๆ กันล่ะก็เป็นถ้วยก็ได้ ก็พ่อพญาพรหมราชกับแม่ปัสนีหีตี มื้อนี้แต่เว็นสวยหากเลี้ยงหากยางออกมา สิไปโรงเรียนสะก่อน เป็นหยังแม่ใหญ่สิมาแถม โอ้ย เจ้าก็ฮู้จักความคักอยู่ตัว อีแม่นี่ก็ได้ สาธุเด้อแม่เด้อ
เจ้าเด้อ ข้อยให้ข้าวสารกับเงินอยู่เด้อ
เจ้าให้ข้าวสารกับเงิน เจ้าให้หัวหน้าพุ้นแม่เนาะ เจ้าบ่ให้ผู้ข่อย พูดพูดอยู่รอทงหน้าไกลๆ ทำท่าไปเขียนงัวจักแน่ มึงหมู่หมอลำอยู่จัง จักแน่ หมู่หมอลำกลายไปแล้ว กลับขึ้นมาเฮียนคือเก่า ว่าจะปากชีวิตหมอลำของเขานี่ มันช่างบัดซบเสียเหลือเกิน อาจารย์ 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 ไปนั่งปากเตี้ยเก๋แซ่ยังอยู่ ลูกชีวิตรุ่งโรจน์ ชีวิตรุ่งโรจน์ ยังยืนนั่งปากเตี้ยเก๋แซ่อยู่เนี่ย มาครับมา เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นเอาพวงมาลัยมาแถมก็บ่ฮู้จักเบิ่งหน้าเบิ่งตา